ครับตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับสะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับมองเห็นตัวเมืองมุกดาหารฝั่งนู้นไกลลิบๆนะครับตู้นนะครับ ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสปป.ลาวนะครับ ครับ มาให้ดู วิวทิวทัศน์ของ สะพานไทยมิตรภาพนะครับ มิตรภาพไทยลาวแห่งนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ครับเช้านี้อากาศดีมากๆเลยครับไม่มีเมฆเลยนะครับนี่ ครับวันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองมุกดาหารกันนะครับไปดูตลาดอินโดจีนและหอมุกครับ ครับก็เรามาถึงตัวเมืองแล้วนะครับ ก็ เห็นหอมุกอยู่ด้านหน้าเรานะครับเดี๋ยวจะไปแวะ ดูที่ว่าจะขึ้นไปเที่ยวได้หรือเปล่านะครับ แล้ววันนี้ เราจะไปที่พระใหญ่ด้วยครับที่มองเห็นอยู่ด้านบนนู้นบนเขานู้นนะครับนู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะตรงหอมุกนี้ก่อนนะครับยังเช้าอยู่ครับช่วงนี้ครับไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือเปล่านะครับ ครับก็เดี๋ยวเราถึงตรงนี้ก็จะหาข้อมูลก่อนนะครับ ครับก็ นี่เรียกว่าหอมุกแก้วนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับครับก็ได้ข้อมูลนะครับจากร้านกาแฟแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาจะเปิดให้ขึ้นนะประมาณ9 โมงนะครับครับก็นี่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนผมนะครับแต่ปรากฏว่าเขายังไม่เปิดให้เข้านะ เราคงจะไปที่พระใหญ่กันก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่ยังไม่เปิดให้เข้านะครับไปเจอกันที่พระใหญ่ครับ ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับพระใหญ่ แห่งเมืองมุกดาหารนะครับเป็นองค์สีขาวมุกนะครับตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขานะครับ สวยงามมากๆครับเมื่อสะท้อนกับแสงอาทิตย์ยามเช้าตอนนี้ครับ ครับด้านหน้าองค์พระนะครับเรามองไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะมองเห็น แม่น้ำโขงอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะ มองเห็นตัวเมืองมุกดาหารนะครับบางส่วนนะครับ ก็เช้านี้อากาศไม่ค่อยสดใสครับ นะครับยามเช้าก็จะมีหมอกบางๆมาบังนะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นครับมองเห็น นะครับ ฝั่งสปป.ลาวฝั่งไกลลิบๆนู่นครับ นะครับแม่น้ำที่เรามองเห็นตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ ผมอยู่บนยอดเขานะครับหน้าพระใหญ่ที่เมืองมุกดาหารแห่งนี้นะครับ กับบรรยากาศยามเช้า ครับ อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมองเห็นไม่ได้ไกลนะครับมองเห็นไม่ได้ไกล นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับฝั่งนู้นครับ ครับ ริมฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นแนวริมแม่น้ำโขงของตัวเมืองมุกดาหารนะครับ ด้านล่าง นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู ตลาดริมแม่น้ำโขงหรือที่เขาเรียกว่าตลาดอินโดจีนกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะไปตลาดคนเดินนะครับตอนเย็นนะครับวันนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่องค์พระนะครับขึ้นไปที่องค์พระนะครับไหนๆมาแล้วครับก็ต้องไปให้ถึงนะครับเดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปจอดไว้ด้านบนนะครับแล้วเราก็จะเดินรอบองค์พระนะครับ
ครับแล้วก็ขึ้นมาถึง องค์หลวงพ่อใหญ่นะครับที่มุกดาหารนะครับ บน พระพุทธบาท ภูมโนรมใช่ไหมบนนี้นะ ตามที่ป้ายบอกนะครับครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันครับ ครับองค์พระ สูงใหญ่มากครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่ทางก็เป็นภูทางขึ้นแบบนี้ครับ ไหวไหม นะ
มีรถขึ้นมาถึง
รถขึ้นมาถึงครับเมื่อกี้ผมขับรถขึ้นมาถึงด้านบนนี้นะครับ ครับ มีห้องน้ำมีอะไรด้วยครับบนนี้ครับ ครับ ครับสวัสดีครับพามาเที่ยวมุกดาหารครับ นี่ครับ
ครับก็หลังจากที่เรา กราบ พระใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดอินโดจีนกันครับด้านล่างครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะไปชม ตลาดอินโดจีนกันหน่อยครับอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่แล้วครับ
ครับก็ผมจะให้ดูมุมด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับฝั่งทาง ที่กำลังก่อสร้างนะครับหน้าเมืองนี้ครับ นะครับถ้าเกิดสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นอะไรที่ สวยงามนะครับ น่ามาเดินเที่ยวมากๆเลยนะครับเสียดายเขาสร้างนานไปหน่อยครับ ครับด้านหน้านู้นก็จะมองเห็น สะพานนะครับ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีครับสะพานก็ มองไม่ค่อยเห็นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับแขวงสะหวันนะเขตแถบทางฝั่งโน้นนะครับ ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับก็ไหนๆ เราก็เดินทางมาที่มุกดาหารแล้วนะครับก็มา ผมมา อัปเดตให้ดูนะครับ ผมมา3 ครั้ง นะครับ3 ปีติดต่อกันแต่ปรากฏว่า ตลาดหน้าเมืองแห่งนี้นะครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ หน้าเมืองนะครับที่เป็นตลาด อินโดจีนนะครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะสวยงามนะครับน่ามาเดินเที่ยวนะครับ ยามเย็นหรือว่า ยามค่ำคืนยามเช้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูในตลาดอินโดจีนกันครับวันนี้ ครับก็ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ ตลาดอินโดจีนนะครับ9 โมงกว่านะครับปรากฏว่า ร้านรวงก็ยังเปิดกันไม่ครบนะครับนี่ ทางซ้ายมือเราเนี่ยร้านยังปิดอยู่เลยครับ ส่วนขวามือนี่ก็ เปิดบ้างแล้วนะครับ เปิดบ้างแล้ว ครับ ก็9 โมงกว่าครับเวลานี้9 โมงกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในกันอีกนิดหนึ่งนะครับว่า เขาจะมีของอะไรขาย นะครับวันนี้ เรากะว่า จะมาดูพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า นะครับส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ ค่อนข้างเงียบเหงาไปหน่อยครับ
ครับเพราะว่า9 โมงแล้วนะครับมันน่าจะ ตลาดน่าจะ คลึกครื้นกว่านี้นะครับ ก็เราเข้าไปดูข้างในหน่อยครับ น่าจะดีกว่านี้นะครับ
ครับเพราะว่า9 โมงตอนนี้9 โมงกว่านะครับ ก็ยัง ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ
5 ซองค่ะ
5 ซอง 100ตกซองละ20 บาทเอง
สีดำจะเป็นแบบมีเปลือกค่ะ
เหรอ อ๋อเหรอ อันนี้มาจากเวียดนามหรือจีนนะของจีนเนาะ โอ้หลากหลายเดินนะเดี๋ยวขากลับค่อยซื้อตอนนี้เดินไปหนักนะ
เดี๋ยว
โอเคครับ
หมูยอพริกไทยดำหมูยอหนังนะแม่
ครับ หมูยอพริกไทยดำนะครับ
ชิม
ครับชิมไม่ได้ครับนี่มีข้าวจี่ด้วยเนาะ
ลองชิมได้ค่ะ
ครับ ยังฮะครับโอ้ยังเดินอีกไกลครับผมน่ากินอย่างนั้นเลย
9 แท่ง 100
ครับ 9 แท่ง 100นะครับ ครับ ครับ ผมเห็นร้านนี้มี ขาย พริกหอมกระเทียม นะครับ
เทียมงามๆค่ะ
กระเทียมกระเทียม กระเทียมนะครับ
โลละ 70 บาท
ไม่
กระสอบ650
ไม่มีพริก
โคนก็140
ไม่มีพริกไทยเหรอครับ
ไม่มีมีแต่กระเทียม
เหรออ๋อไม่ครับผมครับ นี่ครับ อันนี้หัวหอม หัวกระเทียม หัวยังใหญ่ขายถูกๆด้วยเนาะ ครับ ครับ
40 บาท
ร้านนี้เป็น
60 บาท
กระเป๋าครับนี่ นะครับ
40 บาท
อันนี้น่าจะนำเข้าจากเวียดนามนะ
เวียดนามถูกค่ะ
ครับ ครับ มาจากเวียดนาม
ถ้านกฮูกนี่เวียดนามหมดค่ะ
ครับ ถ้าตาลูกคูกนี่ก็จะเป็นจากเวียดนามนะครับ
เวียดนาม
เพราะ คราวที่แล้วผมไปเวียดนามนี่เยอะมากเลยเต็มเลย โดยเฉพาะถนนคนเดินที่ฮานอยนะ
นี่เราขายถูกมากเลยนะ
ครับ เออ
เนี่ย60
เหรอ น่าใช้นะอันนี้ ไหน ดูผ้าอันนี้หน่อย อันนี้น่าจะเป็น โอ้สวยอ่ะ นะ คล้ายๆผ้าครามนะ สวย นะครับ อ๋อครับร้านนี้ นะครับเป็นกระเป๋า เยอะมากเลยนะครับ ครับก็เมื่อเข้ามาด้านในแล้วก็ ร้านจะเปิดเยอะครับแล้วก็ คนเดินนะครับคนเดินดูของก็เยอะพอสมควรนะครับนี่ นะครับ ครับ ส่วนใหญ่นะครับสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า แล้วก็ หมวกกระเป๋า นะครับ เครื่องไฟฟ้าเครื่องมือช่างนะครับ ครับเราเดินมาก็สุดตลาดแล้วครับคนตลาดก็เปิดไม่เยอะครับเดี๋ยวเราไปที่ถนนคนเดินในตัวเมืองกันดีกว่าครับเป็นตลาดราตรีครับ ครับเรามาถึงแล้วครับตลาดราตรีนะครับตลาดยามเย็นที่มุกดาหารครับไปเดินกันครับ ครับยามเย็นอย่างนี้ก็ ผู้คนทั่วไปก็มาซื้ออาหารนะครับก่อนที่จะกลับเข้าบ้านนะครับนี่ นะครับ ครับมีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับที่นี่นะครับ ตรงนี้ครับมีต้มขาหมูก็มีลาบหมูก็มีต้มแซ่บก็มีครับ นะครับ นี่ครับ
ลาบเป็ด
ป่นปลาก็มีนี่ลาบเป็ดยังมีเลยครับนี่ นะครับไม่ต้องไปทำเองเลยครับ นะครับก็มาซื้อตรงนี้แล้วก็กลับเข้าบ้านได้เลยนะครับ ครับโอ้น่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่ นะครับ ครับ อันนี้เป็น ร้านปอเปี๊ยะทอดใช่ไหมเอาไหม ครับ ปอเปี๊ยะทอดนะครับ
ซื้อเลยนะ
อ๋อซื้อเลยนะครับ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดนะ ปอเปี๊ยะเล่นแหนมเนืองเป็นแหนมเนืองด้วยใช่ไหมอ๋อ เราก็บอกปอเปี๊ยะอ๋อใช่ใช่ใช่นี่ครับครับอยู่ข้างล่างนี่นะครับ
แหนมเนืองเมี่ยงสด
ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น ร้านเวียดนามนะ ครับ
เอาเมี่ยงสดไหมพ่อ
ครับก็อย่างที่ผมบอกครับขายดีทุกอย่างนะครับแม้แต่เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามือสองตัวนี้ก็ขายดีครับมีคนเข้ามาเลือกกันอยู่ ตลอดเวลาครับนี่ นะครับ อ๋อ ใหม่ๆครับแต่ละตัว นะครับ เสื้อกันหนาวก็มีครับ ที่ ครับเตรียมที่จะรับลมหนาวแล้วนะครับ โอ้ร้านค้าเยอะครับร้านค้าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็แต่ละร้านนี่ขายดีนะครับขายดีมากๆนะครับ ดูจากไหนครับดูจาก แต่ละร้านนี่จะมีคน รอคิวอยู่หน้าร้านตลอดเลยนะครับ ครับ ร้านที่ขายดีที่สุดก็เป็นร้านอาหารนะครับที่ขายอาหารนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำเต้าหู้ก็นะครับ มี คิวรออยู่เลยเห็นไหมครับ ครับ เป็นพวกอาหารที่ก็จะ ขายดีนะครับขายดีเป็นน่าจะเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อาหารอะไรนะครับเข้าไปกินในที่พักนะครับ
ครับก็ร้านค้าก็ เยอะมากเลยครับเนี่ย ดูด้านหลังนี่ครับ นะครับก็วันนี้เราเดินกันหลายที่ของตัวเมืองมุกดาหารนะครับ ก็กลับไปที่พักผ่อนก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยออกเที่ยวกันใหม่เราจะไปกันที่ไหนก็คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ